คำแพงทำอะไรอยู่คะ
ทำคลิป
ทำคลิปอ่าทำยังไงคะทำยังไงคะ เริ่มแรกทำยังไงคะ
ทำคลิป
ทำคลิปก็ต้องทักทายสบายดีเอฟ
เป็น
ซี
ทำงานหาตังค์
โอ้
แพงทำงานหาตังค์บ่ลูก
ทำงานหาตังค์ที่หนมป้าลูก้สาวเก่งของลูกสาวอะ
โอ เก่งมากทำงานหาตังค์ซื้อหนมค่ะ ทำคลิป ทำคลิปอะไรคะ
ทำคลิปทำคลิป
อืมทำคลิป
จะทำคลิปอะไร
หาตังค์ซื้อหนม
ขนม
หาตังค์
ไปเรียน
โอ
ทำคลิปหาตังค์ขนมไปเรี้ยนโอ้เก่งมากเลยลูก
ทำคลิปหาตังค์ซื้อหนมไปเรียนเนาะคำแพง
คือเก่งแต่ว่า
อ่ะทำยังไง เปิดคลิปมาก็ต้อง
ส สวัสดีจ้าตัวลูกน้องคำแพงตัวนั่งนำตัวหน่อยสิ
น้องน้องคำแพง
ชื่อว่ายังไงบ้างชื่อจริง
ก็จริง
เด็กหญิง
เด็กหญิง
พิมพัฒสอน
พี่
พิมพัฒสอน
พิมพิมพ์ทักสอง
ผ่องแผ้ว
ผงแพ้ว
โอเค
จ้า
เก่งมาก
เก่งมากเลยลูก
คำแพงไปเรียนครูสอนอะไรบ้าง บอก เอฟ ซี หน่อย
ลูกผมผมใครอ่ะ
พ่อพ่อชื่ออะไรพ่อ
ผมใคร พ่อชื่ออะไร
ฮะ
หืม
พ่อชื่ออะไรลูก
พ่อชื่ออะไรคะ
หืมบอกเอฟ
อ่ะบอกบอก
ซี ก่อนสิ
เอฟ ซี หน่อย พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไรเร็วบอก เอฟ ซี นะช่องหน่อยเร็ว
เร็วๆ
ไม่ใช่อย่างนี้นี่เร็ว
ต้องหันกล้องมาให้ตัวเองมันจะไปถ่ายพ่อได้นั่น
ดูกล้อง
เออพ่อดูกล้องบอกพ่อดูกล้องเออเอาเก่งหลาย
เอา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 
YouTube น้อยเอ้ย
โอ้ยเก่งแต่วะ
YouTube น้อยจะทำแพงจะทำคลิปหาตังค์ซื้อหนมไปเรียน โอ้ยเก่งหลาย
หาเนี่ยโอเค
เอาเอาบอกบอกชื่อพ่อหน่อย พ่อชื่ออะไร
ความความเก่งของนาง
พ่อชื่อขัด
พ่อชื่อหัด แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรลูก
แม่ชื่อเพลง
แม่ชื่อเพลง
เออพ่อชื่อหัด
พ่อชื่อเคือง
เฮ้ยเก่งแต่วะ
นี่พ่อชื่อหัด แม่ชื่อเพลง โอเค
คือเก่งแต่วะ
แม่ถ่ายคลิป
จ้า แม่ถ่ายคลิป โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ คนเก่ง เอาโรงเรียนสอนอะไรบ้างสอนมาทำให้แม่ดูหน่อยสิ
เก่งมาสั่งคนเหนียว
อืม ถ่ายคลิปพุ่นนะคำแพงทำงานเองเพิ่นว่าคำแพงจะทำงานเอง
เก่งโอ้ทำเรื่อง
หาตังค์ทำคลิป หาตังค์
เก่งปวด
ซื้อหนมไปเรียนเพิ่นเว้าเองได้นี่เนาะบ่ได้บอกค่ะ เอฟ ซี
ซึมซับให้คู่มือได้เขาเห็นงานคู่มือซึมซับจังหน่อยนะ
แม่นค่ะ ซึมซับเนาะ
เป็นคู่มือที่งานคู่มือ
โอเค
ค่ะ
เออค่ะสวัสดีค่ะ เก่งหลาย นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาความดื้อความซนความฉลาดของคำแพงมาฝากมาตอน เอฟ ซี เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เอานี่เนาะค่ะแม่เพ็ญเอาภาพน่ารักน่ารักของคำแพงมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องในคลิปนี้แล้วเนาะค่ะกาวันนี้เป็นวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าค่ะ เป็นคลิปที่สอง คลิปนี้ก็จะนำเสนอแนวทางเนาะค่ะฮานอยของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ ก็คือของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชและเซียนอุดรเนาะ ก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะแม่เพ็ญก็อยากจะพา เอฟ ซี มาทวนคืนผลงานของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ ผลงานแต่ละเซียนเมื่อวานนี้จะออกมาได้ดีส่ำใดมาเบิ่งนำกันค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้นอยพิเศษบนออกที่ สองหกสาม ล่างออก ห้าสาม นะคะ เอฟ ซี นอยพิเศษ เออนอยปกติบนออก ศูนย์ศูนย์สาม ล่างออก ห้าสี่ นอย วี ไอ พี บนออก เก้าสี่สอง ล่างออก แปดหก นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เมื่อวานเมื่อคืนนี้แม่เพ่นฝันเนาะบ่ฝันมาโดนแล้วเมื่อคืนนี้มาฝันค่ะ ฝันได้หนึ่งสี่ตัวเดียวนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งล่างว่าซั่นเลขออกแล้วล่าง หนึ่งสี่สี่หนึ่งว่าซั่นแม่เพ่นก็โอ้ยก็บ่ถูกแล้วซื้องวดที่แล้วตั้งหลายว่าสิเดะงวดนี้บ่ได้ซื้อจักบาทลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อจักใบค่ะ มาออกงวดนี้ก็บ่ได้เงินแล้วว่าซั่นเสียใจเหลือใจให้เจ้าของคักเนาะเมื่อคืนนี้นะก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะบ่ได้ฝันโดนแล้วก็เพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ หรือว่าจะไปตามฮานอยก่อนก็ได้ หรือว่าจะเอาไปตามลาวพรุ่งนี้ก่อนก็ได้เนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น หนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวเดียวว่าซั่นโอ้ยก็บ่ได้เงินแล้วว่าซั่นเด้เอามาเบิ่งค่ะผลงานของเซียนโคราชสองกับสามตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่ที่เข้าที่สามศูนย์หรือว่าศูนย์สามตัวกลับเนาะนอยปกติเข้าหนึ่งนอย ส่วนของเซียนเชียงใหม่เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่างหกกับแปดเมื่อวานนี้ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งรูดหนึ่งกับสาม สามมาบนมาล่างน้อยพิเศษเลยเนาะมาน้อยแรกเลยค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเมื่อวานนี้เนาะศูนย์สามน้อยปกติก็มาเนาะมาทั้งสองน้อยเลย แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนฮานอยของเซียนอุดร เมื่อวานนี้ห้ากับหกวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะจับคู่ให้เขาหนึ่งน้อยก็คือห้าสี่ตรงๆล่างของนอยปกติค่ะ ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งนอยเนาะวันนี้มาเอาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วเจ้าแรกฮานอยเด็ดๆวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดบนล่างสี่ตัวเดียวค่ะวันนี้เนาะฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสี่ตัวเดียวค่ะวันนี้เน้นสี่ไปเลย จับคู่ที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด แล้วก็สี่เก้าวันนี้เน้นที่สี่หนึ่งเออขอโทษหลายๆไปว่าสี่หนึ่งค่ะเจ้าของเว่าเรื่องความฝันเจ้าของกับไปว่าสี่หนึ่งเนาะเน้นที่สี่แปด สี่เก้านะคะ เอฟ ซี ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ เอฟ ซี เนาะวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนมือนี้ให้วิ่งลูดมาตัวเดียวเน้นๆค่ะก็คือ C นะคะ เอฟ ซี C จับคู่ให้ที่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด และ สี่ เก้า วันนี้เน้นที่ สี่ แปด และ สี่ เก้า ค่ะเนาะของเซียนเชียงใหม่ได้แล้วค่ะแนวทางของเซียนเชียงใหม่ก็มาต่อที่ของพี่พหัสค่ะฮานอยรวมวันนี้พี่พหัสให้มาวิ่งลูดบนล่างแปดกับสี่นะคะ เอฟ ซี ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่แปดล่องสี่ค่ะจับคู่ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม และสี่แปดค่ะวันนี้เน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามนะคะของพี่พหัสวันนี้ค่ะส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาเนาะตัวเน้นมาตัวเน้นเลยเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข่าค่ะนี่ค่ะส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดที่แปดกับสี่เนาะค่ะแปดกับสี่จับคู่ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม และสี่แปดเน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามนะคะ เอฟ ซี ได้แล้วเนาะของพี่ประหัสและเซียนเชียงใหม่ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะวันนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกท่านทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนรัวๆด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝากด้วยค่ะกำลังใจแม่เพนก็คือการกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะเอาได้แล้วค่ะของสองเซียนเตรียมตัวค่ะไปต่ออีกสองเซียนนะคะก็คือต่อมาก็คือของเซียนอุดรเซียนอุดรวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างฮานอยรวมเก้ากับสองนะคะเน้นที่เก้าลองสองค่ะตัววิ่งตัวลูดจับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็เก้าสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามแล้วก็สองสี่เน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามนะคะ ฮานอยวันนี้ของเซียนอุดรเนาะส่วนเมื่อวานนี้ผลงานของเซียนอุดรเข้า จับคู่ให้เขาหนึ่งน้อย แต่ว่าตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวเนาะตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้เขาหนึ่งน้อยก็คือหาซีตรงๆล่างของน้อยปกติ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดที่ เก้ากับสอง ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่เก้ารองสองจับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม แล้วก็สองสี่เน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และเก้าสามเนอะจ้ะเนาะ ของเซียนอุดรวันนี้เนาะได้แล้วค่ะ เตรียมตัวค่ะ มาต่อ มาต่อเซียนที่สี่ก็คือของเซียนโคราชเนาะ วันนี้เซียนโคราชให้วิ่งลูดที่ หนึ่งกับหกค่ะฮานอยรวมวันนี้ค่ะ เน้นที่หนึ่งรองหกนะคะ ตัววิ่งตัวลูดจับคู่ที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกห้า หกเจ็ด แล้วก็หกแปด เน้นที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดนะคะ ซีของเซียนโคราชค่ะ มาต่อที่ของ เออ มาต่อประสันมาเบิ่งของเมื่อวานนี้ค่ะ เซียนโคราชให้วิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ จับคู่ให้เขาหนึ่งน้อยก็คือสามศูนย์หรือว่า ศูนย์สามน้อยปกติเนาะบนค่ะเข้าหนึ่งน้อย ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดที่หนึ่งกับหก จับคู่ที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกห้า หกเจ็ด แล้วก็หกเก้าเน้นที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้า เออหนึ่งแปดเนาะบ่แม่นหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด สามคู่ ก็ผิด ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาสองเซียนกันก่อนเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นจะเลี่ยงให้แคปสี่เซียนค่ะ เอาค่ะ มาแคปหน้าจอเอาของสองเซียนก็คือของเซียนอุดรและเซียนโคราชกันเด้อค่ะเนาะ ได้แล้วจะมาเลี่ยงให้ค่ะ จัดเรียงลำดับให้แคปหน้าจอเอาอีกสองสี่เซียนค่ะ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะคะ เอฟ ซี ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่คนวะ ใจเย็นๆอีหยังเนาะคือน้ำลวกไก่ ใจห้อนตัวนั้นเนาะ อ่ะได้แล้วค่ะ แคปหน้าจออะเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง ปรับกล่องงามๆสวยๆให้ เอฟ ซี ทั้งช่องก่อน ชัดบ่ค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดของสี่เซียนวันนี้ค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันยกช่องนะคะ จะหยิบจะจับคู่ใดไปซื้อก็ขอให้มานให้ปังขอให้เฮงให้รวยนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวเดียวค่ะ เลขฝันแม่เพ็ญเนาะผู้ใดอยากเอาไปเป็นแนวทางก็เอาไปเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ มาเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆเนาะ เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ